สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ก้อยกุ้งค่ะพี่น้องก้อยกุ้งเต้น เหย้าเลยล่ะ ได้ใบกอกมากินกับโอ้ยคือมีแต่ใบกอกสบายนี่ ลืมผัก
ผักลวก
ได้ผักอันนี้นำ เอาบวงเจ้า
โอเคกันได้
มาแซ่บๆนำกันค่ะ
มามา ต้มใบกอกโอ้ยของคู่กันเด้อ
คู่กันกินให้หมดเลย
เป็นไง
เนื้อกุ้ง กินกะหล่ำลวกดอก ผักบ่ว่าแต่ผักหยังกินกับหยังก็แซ่บคือกันคันหามัก
ใบกอก สมไม่สมเลย
อ่อนๆนี่เอาไปเลย แดดจ้าล่ะ แสงแดดส่อง ข้าวก็ฮ้อน
ยุบลายบ่ได้ หนวดลายขนาด
ป๊าด มาหลายค่ะ
น้ำพริกบ่
พริกซอย
บ่เน้นพริกป่นนะเน้นพริกซอย
แซ่บหลาย
มันไม่สุก
โอ้ย แล้วส้มๆ
สม สมพอดีกินอยู่
บ่ได้ตำแบบยุบหนวดออก เวลาเรากิน หนวด มันสิไปติดอยู่พุงแก้ม
บ่าวกำมาคือบ่เอาผักใส่หลายแท้ ใส่หลายบ่ได้มันส้ม ใส่หลายมันส้มแห้งครับ
เหมือนผักต่างหาก สดโลด ว่าแต่เพิ่นบ่เบิ่งบ่อ่าน เพิ่นอ่านอยู่เพิ่นเบิ่งอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ สไตล์ไผสไตล์มัน
ฮ้อนบ่ครับ
ข้าวก็ร้อน บักพริกก็เผ็ด ใส่พริกซอยหลาย
แล้วก็บ่าวกำเฮ็ด
อันนี้ น่าจะมักนี่ ใบอ่อนๆ เจ้าของหัว เจ้าของเอาแต่กะหล่ำลวกมากิน แซ่บอยู่เด้
กำมักใบกอกเด้
บ่เน้นกินคำใหญ่ กินแบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ในการกินจับกินแจบ <laughs> กินบ่แซ่บก็บ่ว่ากันเนาะ อืมเป็นไง เอาบวง อืม เป็นไง เปิดมันเนี่ย แขนเป็นยาวพี่น้อง ต้องยื้อไกล
โอ้ เผ็ดนะ หมอ
อืม หวานมันแยกกว่าเลย มาเคี้ยวๆแล้ว อันนี้มันเป็นกุ้งน้อยกุ้งฝอย กุ้งอิหยังกุ้งของ
ของ
มันบ่คือกุ้งบ้านเราเนาะ
แม่น
กูเทื่อเอากุ้งบ้านเรามากินมันจะบ่มีอันแบบว่าหยังไปมันบ่แหยะ โอ้ สิเบิดอยู่บ่นี่เผ็ดออกหูแล้ว
เผ็ด ให้บ่เบิดดอกคือ เผ็ด โอ้ พริกซอยเผ็ดอยู่ตัวนี้
ยุบหลีกก็บ่ได้ เพราะว่าใส่หลายโพด
พริกเนาะ เขาอยู่บ่ โอ้เผ็ดโพดครับมัน
อ่ะ ก้อยกุ้งเต้นกุ้งฝอย กุ้งน้อย กุ้ง
กุ้งแม่น้ำโขง
<laughs> กุ้งของ
กุ้งของ
เพิ่นเอิ้นกุ้งของ <laughs> กุ้งฝอย กุ้งฝอยน้อย ก้อยใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกซอย โอ้ แบบหลายแฮง ทีแรกเพิ่นว่าเพิ่นสินั่งกินผู้เดียว กระแตน้อยว่า เออ ว่ากุ้งฝอยน้อยอยู่ ก็เลยว่ามากินนำเพิ่น เพิ่นก็เลยได้ตั้งแต่ใบกอก ปกตินี่ก็จะเอาอันหยังก็เอาอันผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศมาห่อ มันแซ่บดีเด้ เอ้า มื้อนี้ก็ได้บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง ได้ก้อยกุ้งมากินกับ เอาให้บ่าวกำฝากต่อ
อ่ะ มื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามรับชมตลอดมาเนาะครับเนาะ ผมครับกระแตน้อยก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ